ครับพ่อพี่น้องที่ต้องการมาหาเห็ดกะพยายามเก็บรายละเอียดดีๆ เด้อครับ นี่เป็นกลุ่มเลยครับ นี่ งามเลยครับ งามเลยครับ มีทั้ง โอ้ย สวยๆ กันครับเนี่ย เกิดมีอีกครับ สวยเลยครับ ครับ โอ้ย งามขนาดเลย ใบตองมันปก สวยๆ เลยครับ ตุ่มๆ สวยๆ ตัวครับ เป็นกลุ่มเลยครับ เห็ดก่ออ้าวกำลังพอดีแกงครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอดอนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 9 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ พิกัดนั่นคือป่าโนนทอง หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเฮาครับพ่อพี่น้อง เฮาจะเริ่มจากวังบากไปครับ มาลุ้นนำกันหมดแล้วครับพ่อพี่น้อง มาอยู่ในวังบากนี่จะมีเห็ดหยังเกิดพอได้เก็บแน่ และสิหมานบ่ครับ สิจบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดแดงกอครับ สียนสีดครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ โอ้ย ดอกกำลังพอดีแกงเลยครับ งามนะครับ เป็นหมู่เลยครับ เป็นหมู่เลยครับ นี่ครับ มาทางพี้ครับ นี่ สวยๆ เลยครับ นี่เป็นกลุ่มเลยครับ จุดนี้ครับ นี่เป็นกลุ่มเลยครับ นี่ งามเลยครับ เออ เก็บม่วนครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆ ครับ นี่ครับ เอ้ย หลุดมือก็มีครับ ขายาวอาดาดคือนางสาวไทยนี่ครับ เก็บม่วนครับ พี่น้องแหล่ เพิ่นดอกเพิ่นจะใหญ่จะแข็งดีครับ ดอกเพิ่นแข็งดีนะครับ ห้อยเคียเพิ่นแตกๆ อยู่ครับ เอ้ย งามๆ เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ นี่ อู้ มันดอกมือสองตัวครับนี่ ดอกกำลังพอดีแกงครับ เห็ดหยังแหละครับ ดอกตุ้มๆ เลยครับ ออกกระปิดกระปอยครับ สาวแหล่บ้านป่าเฮาปีนก็ได้ ทางนั้นก็มีครับ เพิ่นบ่ทันเปลี่ยนสีครับ นี่ นี่ ซุ่มนี่ จุ่มนำกันเลยครับ กำลังแกงยำกรุบกรุบดีเด้อครับนี่ นี่ครับ อุ้ย สวยๆ เลยครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ ดอกบักงามครับพุ่นนะ ธรรมดานี่เพิ่นจะออกแบบในลักษณะแบบว่าเป็นหนานเป็นหนานอยู่นะครับ แต่ปีนี้ก็จะเป็นจะไดครับ เห็ดทุกชนิดนี่จะเกิดแบบห่างๆ ครับ เป็นนำฝนฟ้าอากาศแล้วครับเพื่อนพี่น้อง ไปต่อครับ อยู่นำกันไปเลยครับเพื่อนพี่น้องว่าจะจบอยู่ไหมนี่บ่ครับ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำ เอ้ยครับ อยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมครับ หม่องละดอกครับ แต่อยู่ใกล้ๆ กันนี่นะครับ อยู่นี่ครับ ดอกนึง นี่สองแม่ครับ งามเลยครับ มีทั้งรุ่นจิ๋วครับ กำลังแกงหยำกรุบๆ ตัวนี้ครับ ตัวนี้สงสัยจะได้เอาไปเฮ็ดเสื้อครับนี่ ในลักษณะนี้ครับ โอ้ย สวยๆ กันครับเนี่ย กำลังพอดีแกงครับนี่ นี่ครับ ดอกนึงครับ ไปทางไหนก็มีอีกครับ สวยๆ นะครับผม ข้างหน้าเนี่ยไปดอกใหญ่นะครับบาดนี้ ครับ ตัวนี้เห็ดเสือได้ครับนี่ ข้างหน้าเห็นอีกอยู่ครับ สองดอกครับ ขาถืกกัดไปครึ่งหนึ่งครับ สวยเลยครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกเดียวโดดๆ ครับ งามๆ ครับ กำลังพอดีแกงหยำมันแซ่บๆ ครับ ส่ำนี้ครับ เห็ดปวกตาบครับ จะได้ยังอยู่ดอกเดียวครับ สังเกตเบิ่งเลยครับ นี่จุดนี้ คันเห็ดปวกตาบนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ หลังมันนี่ครับ ปิ้งป่นเด้อครับ แกงนี่เพิ่นจะจืดครับ เห็ดไข่เขียวครับ ปิ้งป่นกันพอดีแล้วครับ ไปปิ้งป่นใส่กับอันเห็ดปวกครับ ไข่เขียวกันครับนี่ ปิ้งป่นครับ เห็ดละโงกขาวครับ จะได้จะมาอยู่ดอกเดียวโดดๆ สิครับ โอ้ แปลกแฮงครับ เห็ดทุกหม่องปีนี้นี่ จะเกิดอันนั้นเด้อครับ จะเกิดห่าง บ่ว่าอยู่หม่องใด ลุ้นมันนะครับ ว่าเพิ่นจะประกอบอาหารได้บ่ครับ ส่ำนี้ครับ ได้อยู่ดอกครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเสือครับนี่ พอถืกไอ้แมงบ่งคือดีดึกเอาบับ ไปต่อครับ งามขนาดเลยครับพุ่นนะ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆ เลยครับ อยู่ในวังบากครับพ่อพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ บ้านเฮาจะย้ายไม้ไปริมฝั่งห้วยเดือนห้าครับ ไปลุ้นนำกันครับพ่อพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับสิจบอยู่ไม้นั่นบ่ ไปนำกันครับ สองดอกแรกแหกหมานครับ อยู่ในริมฝั่งห้วยเดือนห้านะครับเห็ดก่ออ้าวครับ ปิ่งป่นนะครับหอมหอมครับ หอมกว่าเห็ดไอ้ก่อหนาพุ่นครับ เห็ดก่ออ้าวครับ ออกห่างกันครับพี่น้องอยู่ในริมฝั่งห้วยเดือนห้าครับสามสิบพอก็เอาการกันครับ ไปต่อครับ เกิดในเหงาไม้ครับเห็ดยังครับนี่เบิ้งเบิ้ง เห็ดอุ่งนกครับเออดอกงามขนาดนะครับ เกิดแปลกน้ำครับ สาวแหล่บ้านป้าครับ ดอกเดียวโดดๆครับ ตรงนั้นเนี่ยเหม็นอีกอยู่ครับ ดอกนึงครับ งามๆเหมือนกันครับ สาวแหล่ครับ ตามเห็ดผึ่งดำครับ บัตรสิบพอครับ เห็ดองนกครับ งามเลยครับ สวยๆ ตามด้วยสาวแหล่บ้านป้าครับ ดอกกระดัง ตุ้มๆครับ เกิดห่างกันครับพี่น้องเห็ด สวยกันครับ ดอกมันแข็งดีครับเห็ด ลังแหล่นี่ เพิ่นจะ อยู่แบบโดดๆครับเดี๋ยวนี้ครับ เห็ดข้าวแป้งครับ จุ่มเพิ่นอยู่อยู่ครับ น้ำจับไปนี่คือจังแป้งท่าในมือเดียวของครับเห็ดข้าวแป้ง นั่นครับ สังเกตได้เลยครับนี่ เพิ่นจะดอกแข็งกว่าเห็ดขาวดินครับ รสชาติจะแซ่บกว่าเห็ดขาวดิน สาวแหล่บ้านป้าครับ ตอนนี้เขาใหญ่มาไต่พระลานห้องโบกก็เด้อครับพี่น้องไปหุ่นบ่ได้เฮ็ดเลยครับ เฮ็ดเกิดห้างครับ มาบรรลุไม้ไต่พระลานห้องโบกนี่เท่าจะ หมานบ่ครับ งามเลยครับสามดอกครับ ขาย่างอัดลาเลยครับเฮ็ดจะได้นี่เก็บมวนครับพอดอกมันแข็งดีครับ ไปต่อครับ สามดอกเลยครับ งามเลยครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆ เห็ดอุ้งนกครับ สวยๆ เลยครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆ ครับ เห็ดแดงกอหนาครับ สองดอกครับ โอ้ ดอกบักงามเนาะครับ แต่ที่บ่ได้เก็บมื้อนี้ครับ ก็ไต่คักหลายครับพี่น้องเมื่อคืน ปิ่งป่นครับ ส่ำนี้ก็ได้ อยู่ในหลุมเลยครับนี่ สาวแหล่บ้านป่าครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ เห็ดกออ้าวครับ ดอกงามงามครับ เสียที่แต่สกอขาดไปครึ่งหนึ่งครับ ไปต่อครับ โอ้ เห็ดแดงกอหนาครับ จะได้มาอยู่สิครับ เอ้ย งามขนาดเลย ใบตองมันปกครับ พอมาหาไต่คือบ่เห็นมือตกคืน พอเคลียร์ไปแตกๆ อยู่ครับ ทางหน้ามีดอกหนึ่งครับ งามเลยครับ มันจูมสวยๆ เลยครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ เบิ่งดอกแข็งบ่ครับ อู้ ดอกแข็งดีอยู่ครับ ดอกใหญ่แข็งดีครับ สวยๆ เลยครับ กอแดงกอหนา ราชาของเห็ดแดงครับ กำลังพอดีแกงกันครับ เออ กระปุกลุกอยู่ครับ งามกันครับตัวนี้ครับ ตุ่มๆ สวยๆ เลยครับ ตัวครับ เป็นกลุ่มเลยครับ เห็ดกออ้าวกำลังพอดีแกงครับ ไหลมาจังสี่ครับนี่ ออกมานี่ครับ ก็ไปจังสี่ครับ ไปจังสี่ ขึ้นนั่นครับ ไปเริ่มจากต้นก่อนเนาะครับ บ่กล้าเขี่ยแฮงครับ ย่านไอ้จีมันพังครับ งามเลยครับ กำลังพอดีแกงหวานๆ ครับ ส่ำนี้ครับ ปิ้งป่นเพิ่นจะหอมกว่าเห็ดแดงกอหนาเด้อครับ เห็ดกออ้าว มันหมานครับ มันหมานครับ โอ้ย กอสีกลุ่มๆ เป็นกลุ่มสีจักสามสี่กลุ่มได้เนาะครับ บ่กล้าเคลียร์ครับ เพราะว่าย่านจีเพิ่นมันไหวครับ กออ้าวครับ โอ้ย เครือใหม่อันนี้ครับ มาลุ้นครับพี่น้องว่าเฮาจะหมานบ่ครับมื้อนี้ ดอกเดียวโดดครับ ดอกเดียวไม่เหลียวแล กออ้าวครับ เห็ดผึ้งดำครับ เฮ้ย ดอกบักใหญ่บักงามครับนี่นะ ตอนนี้เฮาย้ายไม้มานี่ดอนวัดเด้อครับ ดอกแรกครับ มาลุ้นว่าจะมีเห็ดหยังสิให้ได้เก็บเด้อครับ ทางไหนมีอีกครับ สามดอกครับ นี่ที่ดอกงามๆ จุดนี้ครับ สวยๆ ครับ เห็ดเผิ้งดำครับ จุดเดียวครับอยู่นี่ครับ เห็ดเผิ้งดำ สวยๆ เลยครับ เห็ดหลังเขียวครับ ดอกเดียวโดดๆ ครับ ดอกงามๆ ครับผมนะ เห็ดแดงกอหนาครับ โอ้ย ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดครับ เพราะว่าเฮาเที่ยงครับ เฮาจังมาฮอดนี่ครับ สวยๆ เลยครับ อุ้ย ครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับ เห็ดก่ออ้าวครับ ดอกงามเลยครับ เห็ดที่มีดอกเดียวครับ เห็ดเกิดห่างครับพี่น้อง เห็ดกำลังสิเกิดมา งั้นว่าฝนทิ้งลงมา คือเห็ดเอาหยุดชะงักอีกครับ ตกแฮงซ้ำครับ ไปต่อครับ เห็ดหลังเขียวครับ แดงหลังซ้ำครับ ว่าแต่สิบ่เหลือพอได้เก็บครับ แดงหลังซ้ำครับ สองสามดอกทั้งจุดนี้ครับ ดอกก็งามเลยครับ ในที่หกเนี่ยครับ สวยๆ เลยครับ เห็ดเผิ้งดำครับ หาโค้งกลับแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นว่าเฮาจะได้หมานส่ำใดครับ ซ้ำฮอดรถจอดครับ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อพี่น้อง ในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด พอเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอยนนทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตามาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้อง ว่าเฮาได้ส่ำใดครับมื้อนี้ เฮาก็ได้เกือบเต็มตาดอกครับ ถือว่าหมานอยู่เนาะครับมื้อนี้ ทีแรกคิดว่าจะบ่ได้ปานนี้ดอกครับ หาไปหามาเฮาก็คอยเก็บเทื่อเล็กเทื่อน้อยไป เฮาก็ได้หมานอยู่ครับมื้อนี้ ได้ใช้คำว่าหมานอยู่ สำหรับพ่อพี่น้องที่ต้องการมาหาเห็ดกะพยายามเก็บรายละเอียดดีๆ เด้อครับพ่อพี่น้อง ว่าเห็ดนี่เกิดจั่งใดครับ ครับ พ่อพี่น้องมักนำบ่ครับ จอยโนนทองเก็บเห็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกัน ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งเด้อครับ ที่เข้ามารับชมจอยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาให้กับจอยโนนทองผู้นี้ มักนำบ่ครับพ่อพี่น้อง คันมักก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยโนนทองนำเด้อครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาให้กับจอยโนนทองผู้นี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบว่าทุกข์ความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ